วันนี้กลุ่มปฏิรูปทรัพยากรและทองคำเดินทางมา เพื่อยื่นคัดค้านต่อท่าน ผู้บังคับการ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ผู้บัญชาการ สอบสวนกลางนะคะ กรณีที่ เคย มีการสอบสวนกรณีบริษัท เหมืองทองคำบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ 15 คดี โดยทางบก.ปทส.ได้มีความเห็นสั่งฟ้องคดีนี้
ครับ
ไปยังอัยการจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็จังหวัดพิจิตรไปแล้ว ก่อนที่ต่อมาอัยการจะส่งสำนวนกลับมาให้สอบสวนเพิ่ม แต่ว่าสิ่งที่ผิดปกติก็คือเมื่อสอบสวนเสร็จ ทางบก.ปทส.กลับมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องคดีนี้ ไปยังอัยการ ซึ่งขณะนี้อัยการก็ส่งสำนวนกลับมาให้ทางบก.ปทส.ทำการสอบสวนอยู่ กลุ่มปฏิรูปทรัพยากรและทองคำในฐานะที่เป็นพยานผู้ร้องค่ะ ก็ได้ทำหนังสือขอความเป็นธรรมไปยังอัยการสูงสุด
ครับ
อัยการจังหวัดพิจิตร อัยการจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อให้มีการสอบสวนแล้วก็สั่งฟ้องคดีนี้ ไปยังศาลเพื่อให้ศาลเป็นผู้พิจารณา ในวันนี้เราจึงเดินทางมาที่นี่ มายื่นเรื่องต่อท่าน ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อให้กำกับดูแลคดีนี้ เพื่อให้มีความเห็นสั่งฟ้องคดีเนื่องจาก การที่สั่งไม่ฟ้องขัดแย้งกับ ประเด็นที่เคยสั่งฟ้องไปครั้งแรก โดยให้เหตุผลว่าบริษัทเหมืองทองคำ ขาดเจตนาในการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ ซึ่ง ความเห็นดังกล่าวนี้เป็นการให้ความเห็นที่ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าการที่บริษัท ได้รับอนุญาตให้ทำเหมืองทองคำในพื้นที่ป่าไม้ เป็นการผ่านกระบวนการกลั่นกรองหลายครั้งก่อนที่จะมีการขุดระเบิดทำลาย พื้นที่ป่าไม้และภูเขาในการทำเหมืองทองคำและทำมาอย่างยาวนานจนกระทั่งปัจจุบันไม่ได้มีสภาพป่าไม้และภูเขาหลงเหลืออยู่ แล้วก็ มีสภาพเป็นพื้นที่เป็นขุมเหมืองไปแล้ว ส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
การให้เหตุผลว่าการขุดทำเหมืองเป็นการกระทำโดยขาดเจตนานั้น เป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ถูกต้อง วันนี้ทางกลุ่มปฏิรูปทรัพยากรและทองคำจึงเดินทางมายื่นให้ท่านในฐานะผู้บังคับบัญชาโดยตรงค่ะ ให้เร่งกำกับดูแลแล้วก็ให้เร่งสั่งฟ้องคดีนี้ไปยังอัยการเพื่อให้อัยการนั้นได้สั่งฟ้องคดีนี้ไปยังศาลเพื่อให้มีการดำเนินคดีเอาผิดตามกฎหมายให้ถึงที่สุดต่อไปค่ะ คือ 14 คดีนี้มีความเห็นตอนแรกสั่งฟ้อง อีกหนึ่งคดีแยกไปให้กับปปช.
เพราะว่ามันเป็นการออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ป่า ทางบก.ปทส.เห็นว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ก็เลยได้ส่งเรื่องนี้แยกไปให้ปปช.จึงมีการสั่งฟ้อง 14 คดีไปยังอัยการ แต่ว่าล่าสุดอัยการส่งสำนวนกลับมาให้ทางปทส.สอบสวนเพิ่มเติม ปทส.สอบสวนเสร็จโดยตั้งเป็นคณะทำงาน กลับสั่งไม่ฟ้องคดีนี้ ซึ่งขัดแย้งกับความเห็นในครั้งแรกที่เคยสั่งฟ้องไปแล้ว การให้ความเห็นว่าบริษัทขาดเจตนา เป็นการใช้ดุลพินิจที่ขัดกับกฎหมาย และก็ขัดกับข้อเท็จจริง กรณีนี้เมื่อสอบสวนพบว่ามีการกระทำความผิด สมควรที่จะให้ศาลเป็นผู้พิจารณาคดีค่ะ การที่ปทส.ให้ความเห็นขัดแย้งตนเองในครั้งที่สองในการสั่งไม่ฟ้อง กรณีนี้จึงเป็นข้อพิรุธที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามข้อกฎหมาย เราจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อให้ท่านในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุด ได้ดำเนินการกำกับดูแลคดีนี้ เพื่อให้มีการดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ครับผมชื่อ นายสาธิตพานุวงศ์เป็นทหารผ่านศึกนะครับนอกประจำการประชั้นที่ 3 ของสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดหนองบัวลำพู ครับวันนี้ผมมา แจ้งความนะครับกับตำรวจผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรื่องขอ ให้ตรวจสอบการดำเนินคดีเอาผิดกับ เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับภูหินจอมธาตุภูพระบาทเตรียมการ ที่ได้ นำความอันเป็นเท็จร้องทุกข์กล่าวโทษตัวกับผมทำกินอยู่ในที่เขตปฏิรูปสปก.นะครับ เจ้าหน้าที่สปก.ได้ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ลงหลักปักหมุดให้เรียบร้อยและก็ตั้งข้อกล่าวหาตัวกับผมว่า ตัดไม้หวงห้ามจำนวน 47 ตอซึ่งไม่เป็นความจริง เพราะว่าการตัดไม้นั้นชาวบ้านนะครับได้ ลงความเห็นช่วยกันตัดต้นไม้เพื่อประโยชน์สาธารณะคืออำนวยความสะดวกให้กับแนวทางเดินของไฟฟ้าเข้าชุมชน เป็นเวลาอยู่ 3 วันนะครับ พอเกิดปัญหาขึ้นมีเจ้าหน้าที่อุทยานร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่ขณะนี้ส่งถึงขั้นชั้นอัยการนะครับ ซึ่งได้ผัดนัดเป็นเดือนมา 9 เดือนคือ 9 นัดนะครับ ก็ ผมก็มีความทุกข์ร้อนใจประสบปัญหาเพราะว่าหาเช้ากินค่ำตามภาษาชาวบ้านธรรมดา ก็เลย หาทางออกจะหาความเป็นธรรมก็เลยมาแจ้งความต่อ ผู้บัญชาการนะครับสอบสวนกลางหรือผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ ตรวจสอบกำกับพื้นที่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเพราะว่าในพื้นที่นั้นเจ้าหน้าที่ผู้อุทยานผู้กล่าวหาตัวกับผมนั้น มีอิทธิพลนะครับ มีความไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง ผมเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมจึงได้มาวันนี้ครับผม